นายกเศรษฐาชื่นชมและเอาใจช่วยทีมงานแก้หนี้สพฐ.ในการสัญจรลงพื้นที่คลายทุกข์ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการลงพื้นที่ของทีมงานแก้หนี้สพฐ.เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยดร.เกศทิพย์สุภาวนิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งได้รับมอบหมายจากว่าที่ร้อยตรีดร.ธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนำทีมสพฐ.ร่วมงานสพฐ.สัญจรรวมพลังแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรในจุดที่ห้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดมุกดาหารณโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยรวมกับดร.กิติรัตน์ ณ ระนองประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยดร.ขจรธนแพทย์ผู้อำนวยการฝ่ายยุทธศาสตร์องค์กรธนาคารแห่งประเทศไทยกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยและดร.นรินทร์ชำนาญดูประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาญจนบุรีเพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ลงทะเบียนเข้ารับการแก้ไขหนี้สินกับสพฐ.โดยมีผู้บริหารจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในเขตตรวจราชการที่ สิบถึงสิบสี่ ทั้ง ยี่สิบ จังหวัด เจ็ดสิบแปด เขตพื้นที่การศึกษา บุคลากรและผู้ที่สนใจเข้าร่วมการประชุมกว่า สี่ร้อย คน และรับชมการถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์ Facebook Live กว่า สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน พร้อมด้วยประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ ผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ ผู้แทนธนาคารออมสิน ผู้บริหารการศึกษาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้รับเกียรติจากนายวรยานบุญนราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ให้การต้อนรับอย่างดียิ่งดร.เกศทิพย์สุภาวนิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเร่งขับเคลื่อนนโยบายการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติระดับพื้นที่ร่วมกับสถานีแก้หนี้ครูทั่วประเทศซึ่งการส่งเสริมสภาพคล่องทางการเงินและความสุขในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรจะช่วยให้สามารถทำหน้าที่ในการสร้างการเรียนรู้ที่มีความสุขแก่นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเป้าหมายคุณภาพชีวิตที่ดีได้รับเงินเดือนเหลือมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงซึ่งจากการเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพบว่ามีสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีผลต่างของอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ร้อยละ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ จนถึง เจ็ด จุดหกห้า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบริบทและการบริหารจัดการเงินในสหกรณ์ นอกจากนี้ควรให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตและหนี้นอกระบบผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาควรสร้างความตระหนักถึงปัญหาหนี้บัตรเครดิต โดยแนะนำให้ชำระตามความสามารถและไม่เพิกเฉยต่อหนี้สิน ควรให้ความรู้เรื่องการเงินและการบริหารจัดการหนี้แก่ครู ควรติดต่อธนาคารเพื่อเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ ลดดอกเบี้ย หรือขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานกฎหมายและตำรวจในการเจรจากับเจ้าหนี้ร่วมด้วย เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ครูและบุคลากรต้องถูกคลายทุกข์และสร้างสุขอย่างยั่งยืน เพื่อพัฒนาคุณภาพห้องเรียนให้นักเรียนมีความสุขที่สุด โดยเริ่มจากครูที่เป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ให้ครูยิ้มได้ นักเรียนอุ่นใจ สร้างห้องเรียนแห่งความสุขได้อย่างแท้จริง